สวัสดีครับพี่ชื่อมาร์คครับ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อแขนะคะ
พวกเรามาจากคณะแพทยศาสตร์สาขารังสีเทคนิค มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ
ค่ะ โดยวันนี้นะคะเราจะพาน้องๆไปรับชมกับบรรยากาศในการเรียนแล้วก็สถานที่ของพวกเรากันนะคะ
ครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ก็ตามพี่ๆมาเลยครับ
กันเลย ซึ่งสถานที่เรียนของเรานะคะ ก็จะตั้งอยู่ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ
ครับสำหรับด้านขวามือของผมนะครับก็คือห้องประชุม เอ็ม อาร์ ไอ นะครับซึ่งห้องนี้เนี่ยเราเนี่ยก็จะใช้ในการเรียนการสอนนะครับของน้องๆชั้นปีที่หนึ่งแล้วก็ชั้นปีที่สองนะครับนอกจากนี้เนี่ยก็จะใช้ในการประชุมในงานต่างๆด้วยครับ
อีกทางนะคะยังใช้ในการสอบด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศภายในกันเลยค่ะ และนี่นะคะคือภาควิชารังสีวิทยาสาขาวิชารังสีเทคนิคค่ะ
ครับซึ่งที่นี่นะครับจะใช้ในการเรียนการสอนวิชาเลคเชอร์นะครับของชั้นปีที่สองถึงปีที่สี่นะครับ
และนอกจากนี้นะคะยังมีการทำปฏิบัติการด้วย ไปดูกันเลยไหมคะ
ไปกันเลยครับ
ค่ะ วิชาในชั้นปีหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น Basic Science นะคะ ก็เคมี ฟิสิกส์ ชีวะ แคลคูลัสนะคะ โดยเราจะทำการเรียนที่คณะวิทย์เป็นส่วนใหญ่ค่ะ
ครับสำหรับชั้นปีที่สองของเรานะครับก็จะมีการเรียนการสอนในคณะแพทย์มากขึ้นนะครับโดยรายวิชาที่น้องจะได้ก็คือรายวิชา Anatomy นะครับซึ่งน้องๆเนี่ยจะได้ศึกษาร่างอาจารย์ใหญ่โดยตรงเลยนะครับแล้วก็จะมีวิชา Pathology Physiology แล้วก็ Biochem นะครับที่เพิ่มเติมเข้ามา
โดยในชั้นปีสามนะคะ เราก็จะเรียนวิชาการจัดท่านะคะ น้องๆ ก็จะได้รู้จักกับอุปกรณ์ทางรังสีนะคะ แล้วก็จะได้รู้ว่าเราจะใช้รังสีให้อันตรายน้อยที่สุดยังไงต่อผู้ป่วยนะคะ
ครับและในชั้นปีที่สี่ของเรานะครับก็จะมีการฝึกงานมากขึ้นนะครับโดยการฝึกงานหลักๆของเราจะมีสี่สายนั่นเองครับก็คือรังสีวินิจฉัยรังสีรักษาวิทยาศาสตร์นิวเคลียร์และรังสีวินิจฉัยพิเศษครับและสุดท้ายนะครับก็จะมีการวิจัยและการฝึกงานนะครับก็จะเป็นการจบการเรียนการสอนของชั้นปีที่สี่ครับ ครับสำหรับที่นี่นะครับก็คือสถานที่ฝึกงานของพวกเรานะครับโดยพวกเราเนี่ยจะเริ่มฝึกงานตั้งแต่ช่วงปิดเทอมซัมเมอร์ของปีสามนะครับแล้วก็ช่วงปีสี่ทั้งเทอมนะครับโดยสถานที่ฝึกงานของเราก็คือโรงพยาบาลศรีนครินทร์นั่นเองครับ
และโรงพยาบาลชั้นนำของจังหวัดในภาคอีสานนะคะ โดยเราสามารถเลือกสถานที่ฝึกงานได้เช่นกันค่ะ
ครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะเข้าเรียนในสาขาวิชารังสีเทคนิคของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ ก็อยากจะให้น้องๆเนี่ยติดตามข่าวสารได้ที่ ไอ จี อาร์ ที ดอท เค เค ยู ของเรานะครับ ซึ่งจะมีข่าวสารมากมายมาประชาสัมพันธ์น้องๆครับ
ค่ะ แล้วก็ขอฝากรังสีเทคนิคมขไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของน้องๆด้วยนะคะ หวังว่าจะได้เจอกันนะคะ บ๊ายบาย